ร้อยครับ
พ่อคะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ
ว้าเพียงไง เลขเข้ามาแตกคักแต่พ่อฮานาเปิดตัวงวดแรกเนาะแจ้งเกิดงวดแรก
ไปแจกคักอยู่บ่
แตกคักกันตัวเจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่าไหร่เด่นที่เจ็ดพร้อมเนาะรองเก้ากับสี่พ่อเห็นมาละมาเลย
ครับครับ ครับครับ
มาเบิดทุกโต
ครับผม
จ้ะงวดงวดนี้พ่อเห็นแล้วเนาะ
วันนี้เห็นแล้วครับ
อ๋อพ่อถือหลายบ่หลังงวดนี้
อ่าธรรมดาคนทุนหน่อยเนาะก็ได้สองหมื่นนี่ละ
โอ้ยถ้าได้จังสันทุกงวดก็เอาละพ่อเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเลขเฮานี่ถือทุกงวดแม่นบ่พ่อ
เอ่อปีหกห้าเนาะ
ค่ะ
ว่ามันหมดปีละ
ทั้งปีเลย
มาปีหกหกว่าสิบ่ถือก็ยังเนาะได้เอ่อนิมิตหมายที่ดีอยู่
ปีหกหกงวดแรกก็ถืออีกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จ้ะวันนี้เฮ็ดอันมีตัวใดแน่ล่ะพ่อ
อ่าเลขเลขในตารางมันมีอยู่หกตัวคือเก่า
จ้ะ
อ่าเริ่มต้นด้วยพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้ะ
ห้าหก
ห้าหก
ศูนย์แปด
ห้าห้าหกศูนย์แปด
สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผิดห้าหกศูนย์แปดแล้วก็สามสอง
แม่นครับ
ค่ะเอามาเดี๋ยวได้พอเด้อเอาไม้ก่อนห้าหกศูนย์สามแล้วก็เอียงก็พ่อ
ห้าหกศูนย์แปดสามสอง
อ๋อศูนย์แปดสามสองจ้า
เล่นแปดกับศูนย์
เดี๋ยวได้พอเด้อเดี๋ยวหนูเขียนแป๊บหนึ่ง
ครับผม
เด่นแปดกับศูนย์
ร่องสามกับห้า
เด่นแปดกับศูนย์รองสามกับห้า
ครับผม
จ้า
จับคู่บนล่าง
จับคู่บนล่างจ้าพ่อ
ครับผมจับคู่บนล่าง
จ้า
สามศูนย์
สามศูนย์จ้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสาม
แปดสาม
สองแปด
สองแปดค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
สามห้า
สามห้า
สามหก
สามหก
แปดห้า
แปดห้า
แปดหก
งวดนี้มีจังหางนี่พ่อ
สิบสอง
สิบสองบอกงวดนี้แปดหกจ้ะ
ครับ
แต่ว่า
แปดหกไป
ค่ะแปดหกนะพ่อ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ครบสิบสองบ่
สองสี่หกแปดสิบสิบสองค่ะพ่อแต่ว่าตอนนี้เราเอาชุดเต็มไปก่อนแล้วเลาะกลางโค้งเรื่องไหนพ่อจะคัดให้อยุ่นมาค่ะ
ครับผมเดี๋ยวจะคัดให้อีกที่หนึ่ง
อ๋อ ตอนนี้เอาเอาเอาชุดเต็มไปก่อนเนาะแสดงว่างวดนี้หลายกว่าทุกงวดนี่มันนี่พ่อ
เมื่อไหร่สิบสองสิบสองตัวยังมาเลยครับ
อ๋อยังบ่คันในคัดเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากคัดแล้วพ่อจะให้หกหางหรือแปดหางคือเก่าเนาะ
ครับอยู่ประมาณเจ็ดหรือแปดหาง
อ๋อ ส่วนส่วนมากสูตรของเรานี่เป็นทั้งบนทั้งล่างได้ป่ะพ่อ
เอ่อส่วนมากนี่ มันสิมาลางหลายกว่า
มาล่างหลายกว่า
ครับ
แสดงว่าเขาเขาเอาบนกันทุนบ่
แต่ว่าบนบนกับมาอยู่เรื่อยอยู่
อันนี้ก็ครับพ่อ
บนกับเขาอยู่เรื่อย
ค่ะบนกับเขาอยู่เรื่อย
ครับผม
แต่ว่าก็ส่วนมากก็สิมาล่างคือเก่า
แมนคือจัง สี่เจ็ดหนึ่งสี่จังสี่มันมาลาง
หนึ่งจีก็ออกตรงๆล่างเล่นมาพ่อ
ครับบ่กลับเลยหนึ่งสี่
บ่กลับแต่ อ๋อ โอ้ยหัวนี่งามงามหนูมักแห้งสองแปดกับแปดสามนี่พ่อ
แค่นี้ อ่า เน้นบนนี่ เน้นบนจะเป็นบนนะ
จ้า
แปดสาม
แปดสาม
แปดแปดศูนย์
แปดสามแปดศูนย์ถ้าถ้าถ้าจะเป็นบนมาพ่อ
ส่วนมากจะจะมาบนแต่ว่ามันก็ซื้อล่างตีไปนั่น
อ๋อกันไว้หลุนเนาะพ่อเนาะบนบอกล่างไว้หลุนเนาะ
ครับ
จ้ะ
สองแปดนี่สีเน้นล่าง
นั่นสองแปดเน้นล่างนะพ่อเน้นในเลยสมบัตินี่
ครับ
อ่าสองแปดเน้นล่างเนาะ
ครับ แปดศูนย์แปดสามเน้นบน
แปดศูนย์แปดสามเป็นบน
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องล่อล่อชุดพระเอกอีกเนาะพ่อเนาะอันนี้เอาเอาไปแนมแนมเอาไปลองเบิ่งเนาะ
ครับครับต้องรอสุดครับครับ
คันคันแม่แม่เพิ่นได้เบิ่งคลิปแล้วฮะเพิ่นเห็นนี่เนาะพ่อเน้นให้สองแปดล่างพ่อได้ไปจับลอตเตอรี่เนาะพ่อ
ครับผม
พ่ออยู่ไสคือเสียงดังแท้
อ่าอยู่หนาอุทยานล้อมฤดีครับ
อ๋อพ่อสมมุติอ่า ให้ให้ไปสัมภาษณ์ฮอดเฮียนจังซี่ได้บ่ห่างเที่ยหนูกลายไปทางพุ่นแหมจ้ะ
ได้ได้ครับต้องแต่ต้องโทรหาก่อนล่วงหน้าครับบ่ได้อยู่เฮียนอยู่ อยู่นำหมู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อหาที่มาก็โทรล่วงหน้าก่อนเนาะพ่อเนาะว่าจะเข้าไปหาจังซี่เนาะจ้ะ
ครับผมครับผม
กินข้าวแล้วบ่ล่ะพ่อ
ยังเลยครับกำลังไงมันกำลังพัฒนาอยู่หน้าอุทยานนี่
อืมหนาวหนาว
ครับผม
พ่อเลขวิ่งเข้ามาได้บ่งวดนี้พ่อ หรือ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 
ถ้า
หรือ
ถ้าวิ่งก็ต้องวิ่ง วิ่งแปดกับศูนย์
วิ่ง วิ่งแปดกับศูนย์ที่เด่นไว้นี่นะพ่อเนาะ
ครับ ตัวเด่นแหละ
โอ้แปดนี่มาตรงกันกับเสียใหญ่ให้ได้ตัวนี้พ่อเลขเสียใหญ่กับพ่อหลุดจักเที่ยเด้ เลขวิ่งวะเราให้แต่เลขวิ่งเด้
แมนบอก
บางหนึงให้เก้าให้เก้าไปที่บนกับมาเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
เออวิ ครับ
ค่ะโอ้งวันนี้งามงามเลข แต่ว่าเจ็ด
วิ่งเลยวิ่งวิ่งบนล่างเลยได้เลยอันแปดกับศูนย์นี่
แปดกับศูนย์นี่วิ่งทั้งบนทั้งล่างได้เลย
ครับผม
โอ้งวดนี้มั่นใจก็ทุกงวดที่นี่พ่อเนาะฟังเสียงสัมภาษณ์ว่า
งวด งวดนี้ มันใจก็งวดว่างหัน
เพราะว่ามัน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 ออกตรงมือมันออกตรงมือเนาะพ่อเนาะ
สามเท่าสี่เท่า ครับผม
กะคำนวณง่ายขึ้นเนาะ
ครับครับครับ
หนาวบ่พ่อทางบุญเฮาน่ะ
หนาวหนาว
โอ้อันนี้ยังบ่ได้ออกจากกองไฟอยู่พ่อ
ครับผมนั่งพิงแดดอยู่หน้าอุทยาน
อ๋อพ่อก็ไปเล่นอยู่นั่นประจำแม่นบ่ค่ะ
ครับผมมานี่ทุกมื้อ
ฝันบ่บัดนี้ฝันต่องวดแหน่บ่พ่อ
บ่ฝันมื้อเช้าหัวก็ซื้อเลขไว้
อ๋อแต่ตื่นมื้อเช้านี้
ครับผม
หนาวแน่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับเดี๋ยวสิเขามาเมื่อใดยังค่อยโทรมาล่วงหน้าเด้อ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแล้วหนูขอขอไล่เลขให้พ่อเบิ่งก่อนเด้อว่าหนูเขียนถูกบ่เนาะ จับคู่บนล่างพ่อให้สามศูนย์แปดศูนย์แปดสามแล้วก็
ครับ
สองแปดห้าหก สามห้า สามหก แปดห้าแปดหก แล้วก็ห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์สอง ส่วนบนพ่อบอกเน้นไปที่แปดศูนย์กับแปดสามเนาะค่ะก็กับกันล่างไว้จักหน่อยเนาะ
แม่นแม่นห้าศูนย์ห้าศูนย์มีบ่แน่
มีค่ะห้าศูนย์หกศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ครับผม
ส่วนพ่อเน้นล่างเม็ดเดียวก็คือสองแปดล่างเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังอ่า
แต่บ่แม่นเม็ดเดียวคือคือเน้นกว่าหมู่
เอาเน้นๆค่ะก็มูเนาะ
ครับผม
จ้า อ่าแล้วก็ต้องรออีกประมาณจักมือพ่อใจหนูโทรไปอีกค่ะพ่อ
จากประมาณจัก บางตอนจักมันเวลาเขายังหลายอยู่
จ้าเดี๋ยวก็
อ่าประมาณจักสองสามมื้อเดี๋ยวผม
สองสามมือเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะคัดให้เนาะอันนี้คือเอาชุดเต็มไปแนมก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปแนม
ให้เนี่ยค่ะในในส่วนเลขวิ่งพ่อให้วิ่งที่แปดกับศูนย์เนาะค่ะ
วิ่งแปดกับศูนย์
ลองที่สามห้าเนาะสามกับห้าเนาะค่ะ
ครับผม
อืม งวดนี้พ่อมั่นใจก็ต้องงวดอีก
แมน
<laughs> อ่าเอาพ่อให้ให้พ่อ เอฟ ซี เฮาแน่พ่อปีใหม่แล้ว
ครับปีใหม่ เอฟ ซี ทุกคน ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเลย มันหมาน
ค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆค่ะที่โทรมาให้แนวทางเนาะค่ะเปิดตัวแจ้งเกิดงวดแรกก็แตกโป่งแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ